ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้กลับมารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้หมานบอท่านผู้ชม แตกอีกแล้วนะคะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ แตกอีกแล้วเด้อจ้าเด้อสามตัวแตกนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ดีใจกับทุกท่านที่ถูกรางวัลเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้ เด่นสองและสาม สามมาแค่วิ่งเด้อจ้าเด้อบ่ได้หลุดนะจ้าเนาะ เด่นสองก็มาเนาะจ้าเนาะได้ทั้งวิ่งและรูดนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดบ่มักเมื่อยเด้อจ้าเด้อผู้ใดแลนหันจัดเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับเลขเด่นสองกับสามเมื่อวานนี้สอง รูดได้เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าในตารางบ่มีคู่จับเด้อจ้าเด้อสำหรับสอง ได้เฉพาะสายรูดเท่านั้นเด้อจ้าเด้อคือสองแปดเนาะจ้าเนาะ สามตัวแตกในตารางเด้อจ้าเด้อสามห้าเจ็ดเนาะจ้าเนาะสามห้าเจ็ด สามตัวแตกรอบฮานอยปกตินะคะ สำหรับชุดสามตัวนั้นแอดมินหน่อยลงให้อยู่เด้อจ้าเด้อแต่ว่าบ่ได้อ่านเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้แอดมินหนูหน่อยลืมอ่านตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คุณพ่อคุณแม่เพิ่นโทรมาว่าบ่อ่านเลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า คุณพ่อบางท่านเพิ่นบ่เห็นหุ่ง คุณแม่ เพิ่นก็บ่เห็นหุ่งเนาะจ้ะเนาะเพิ่นจะฟังแอดมินหนูหน่อยอ่าน แต่ว่าแอดมิน มื้อวานนี้หนูหน่อยลืมอ่านเนาะจ้ะเนาะเว้าแต่เลขสามโตก็เลยลืมไปเลยเนาะจ้ะเนาะ เอามื้อนี้สิบ่ลืมอ่านเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวหนูหน่อยอ่านให้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าชุดสามโตนั่นหนูหน่อยบ่ได้อ่านเด้อจ้าเด้อถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นจับเป็นจับเองได้เลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเลขสามตัวนั้นแอดมินกะวินในหกตัวในตารางเด้อจ้ะเด้อ วินในหกตัวในตาราง วินทั้งหมด ชุดสามตัวเนาะจ้ะเนาะ จะได้ยี่สิบคู่เด้อจ้ะเด้อยี่สิบคู่ ถ้าเลขในตารางมา สามห้าน้อยเนาะจ้ะเนาะ พูดเฉพาะเลขในตารางเด้อจ้ะเด้อ มาให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เด้อจ้ะเด้อ ถ้ามาหลายรอบกะ เห็นแน่นอนเนาะจ้ะเนาะเลขในตารางก็คือได้แน่นอน คือเมื่อวานนี้ มีให้เห็นแน่นอนเนาะจ้ะเนาะหนึ่งคู่ เพิ่นก็เล่นตาละบาทสองบาทเด้อจ้ะเด้อสำหรับ เมื่อวานนี้แอดมินหน่อยจับ วินให้ในตาราง ชุดสองตัวเนาะจ้ะเนาะ บางท่านเพิ่นก็ว่าเพิ่นตามบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า หลายท่าน เพิ่นตามเนาะจ้ะเนาะเพิ่นตามเพราะว่าอย่าลืมเด้อจ้ะเด้อ หกชุดเด่นเน้นเจาะ บางวัน แอดมินเจาะไม่เข้าเลยนะคะ หกชุดเด่น คือจังเมื่อวานนี่เนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นแต่เมื่อวานเด้อจ้ะเด้อหลายหลายวันที่ผ่านมา เน้นเจาะไม่เข้านะคะเน้นเจาะไม่เข้า ให้สังเกตเบิ่งที่เลขเด่น วิ่งรูดเด้อจ้าเด้อเด่นวิ่งรูด ยังบ่หลุดเนาะจ้ะเนาะเข้าทุกวัน และเลขในตารางเข้าทุกวันเนาะจ้ะเนาะ ก็มีหลุดไปสองมือติด วันที่ยี่สิบกับยี่สิบ วันที่สิบเก้ากับยี่สิบเนาะจ้ะเนาะสิบเก้า ยี่สิบคือหลุดนะคะ แต่ว่าเลขตารางนี้ไม่ค่อยหลุดนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามแอดมินมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เปิดช่องเพิ่นจะรู้เด้อจ้าเด้อเพิ่นจะรู้ดีว่า แนวทางเลขตารางนี้บ่ค่อยหลุด เปิดช่องมากกว่าสองปีแล้วนะจ๊ะเนาะ เข้ามากกว่าหลุดนะคะ เข้ามากกว่าหลุดย้อนเบิ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เมื่อนี้แอดมินบ่จับวินให้เด้อจ้ะเด้อบ่จับวินให้ ชุดสองตัวสิบห้าคู่ หลายท่านเพิ่น ก็จะจับเป็นแล้วเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็จะให้เลขในตารางคือเก่าเด่นวิ่งลูดหลักกะ เจาะให้หกชุดเด่น ย้ำเด้อจ้าเด้อหกชุดเด่นนั้น แอดมินเจาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เอาก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องด้วยนะคะแอดมินก็จะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อฝากอุดหนุนสินค้าทางร้านนำเด้อจ้าเด้อ มื้อวานนี้ คุณพ่อคุณแม่ พี่พี่ เอฟ ซี เพิ่นถือเลขเนาะจ้าเนาะ เพิ่นมาอุดหนุน สบู่ครีมเหลือซ้ำนี่ละท่านผู้ชมล็อตนี้ ครีมเหลืออยู่สองชุดละกะสบู่เหลืออยู่แพ็คหนึ่งนะจ๊ะเนาะสำหรับยาสีฟันนั่น สั่งได้เรื่อยๆนะคะยาสีฟันนั่น สั่งยามใดก็คือได้ยามนั้นเนาะจ๊ะเนาะยาสีฟันนี่มีหลายอยู่ สำหรับครีมท่านใดที่บ่เคยใส่อยากจะลองใส่กับสบู่เนาะจ๊ะเนาะ สำหรับครีมเป็นครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะเด้อจ้าเด้อเป็นครีมยาทาฝ้ารักษาฝ้าสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะจ๊ะเนาะใช้เฉพาะก่อนนอนเท่านั้นนะจ๊ะเด้อจะเป็นครีม ใส่เฉพาะกลางคืนเด้อจ้าเด้อชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสบู่ก็จะเป็นสบู่ถูตัวล้างหน้าได้นะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะสำหรับสบู่นั่นเนาะจ๊ะเนาะหนึ่งแพ็คตามที่เห็นเลยนะคะ จะมีสิบก้อนเนาะจ๊ะเนาะ จะมีสิบก้อนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีตกก้อนละสิบเก้าบาทเด้อจ้ะเด้อกลิ่นหอมฟองเยอะนะคะ แล้วก็ยาสีฟันเป็นยาสีฟันสมุนไพร ไลกุ๊บผสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆปวดฟันเสียวฟันเคี้ยวน้ำแข็งบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะ กินปากแห้ง ลองไปใส่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อยาสีฟันไลกุ๊บสมุนไพรซอยได้อีหลีเนาะจ๊ะเนาะ รู้สึกได้ตั้งแต่ ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะเพียงหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท มีค่าส่งสี่สิบบาทแล้วจ้ะเด้อสำหรับยาสีฟันนั่นเนาะจ้ะเนาะมีค่าส่งสี่สิบบาทถ้าสั่งสองหลอดราคาสามร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรีนะคะกำไรอยู่ใสเนาะจ้ะเนาะ หลายคนเพิ่นก็จะถามว่ากำไรอยู่ใสส่งฟรี กำไรบ่หลายเด้อจ้ะเด้อ ห้าบาทสิบบาทเนาะจ้ะเนาะ กำไรไม่เยอะนะคะห้าบาทสิบบาทแต่ว่าก็เว้าปากเปียกซุมื้อเด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะอุดหนุนโทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อจ้ะเด้อ สำหรับน้ำใจที่โอนให้เนาะจ้ะเนาะสำหรับน้ำใจที่คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชม เอฟ ซี โอนให้แอดมินหนูน้อย กะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ แต่ว่ากะบ่ดีใจทออุดหนุนสินค้าทางร้านเด้อจ้าเด้ออันนี้เว้าตรงๆเลยเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับทุกๆท่านที่มาอุดหนุนสินค้าทางร้าน อุดหนุนสินค้าไปก็ได้ใส่เด้อท่านผู้ชมก็ได้ของใส่เนาะจ้าเนาะเอาขอบคุณหลายๆสำหรับทุกๆท่านที่อุดหนุน สินค้าทางร้านเนาะจ้าเนาะแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อเอามารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะขอโทษหลายๆเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยลืมอ่านดีใจโพดเนาะจ้าเนาะเลขในตารางแตกสามรอบไผสิบ่ดีใจเนาะจ้าเนาะประวัติศาสตร์ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขในตารางนะคะ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า นะคะเลขในตารางนะคะเด่นเก้าและแปดนะคะแอดมินหน่อยเขียนผิดจริงๆต้องเด่นแปดและเก้าเขียนลงไปแล้วมันผิดเนาะจ้ะเนาะมันซับกันหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องสับสน เด่นแปดและเก้าวิ่งรูดแปดนะคะแอดมินหน่อยเจาะให้ที่ แปดวิ่งแปดรูดแปดเด้อจ้าเด้อสังเกตเด้อจ้าเด้อเลขเด่นเรามาทุกวันนะคะ ถึงเลขในตารางบ่มีคู่จับแต่ว่า สายวิ่งสายรูดยังบ่พลาดเด้อจ้าเด้อ หลายท่านเพิ่นมัก วิ่งมักรูดเพิ่นบ่เมื่อยเนาะจ้ะเนาะมักวิ่งมักรูดเพิ่นไปถึงสามรอบเนาะจ้ะเนาะก็ดีใจกับทุกๆท่านที่ถึกรางวัลเด้อจ้าเด้อ หกชุดเด่นนะคะแปด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ห้านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อทุกตัวเลขที่แอดมินว่างให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแอดมินก็บ่รู้เด้อจ้าเด้อว่าเลขสิมาตัวใดนะจ๊ะเนาะแนวทางตัวเลขสิมาตัวใดทำตามสูตรนะคะออกมาแบบนี้ เน้นเจาะให้บ่ได้การันตีบ่ได้เนาะจ้ะเนาะว่าตัวเลขมันสิมาหรือบ่มาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเล่นห้าบาทสิบบาทเด้อจ้ะเด้อบางท่านเพิ่นกัดเล่นตาละบาทก็มีเนาะจ้ะเนาะ เล่นพอได้ลุ้น ค่ากับข้าวค่ากาแฟอยู่เนาะจ้ะเนาะได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ